สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา หายอดพันธุ์ทุเรียนไปเสียบข้างนะครับ วันนี้ จะทำคลิปเรื่องการเสียบข้างทุเรียน การเลือกยอดที่จะนำไปเสียบนะครับ เราก็ควรเลือกยอดที่ ใบสะสมอาหารได้ดีครับ เช่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆใบแก่ๆแบบนี้ เราเอาไปเสียบแล้วอัตราการติดเขาก็จะสูงนะครับ ส่วน ยอดอ่อนๆแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรา เข้าไปเลือกต้นพันธุ์กันนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุก็5ปีเต็มแล้วครับ ขนาดลำต้นก็ ถือว่าพอใช้ได้ ปีที่แล้วก็ ให้ผลผลิต ไปบ้างแล้วนะครับ ยังไม่ได้แบก จำนวนลูกสักเท่าไหร่ มือใหม่ครับก็ยัง ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับ ปีนี้ก็ แต่งแขนงแล้วครับ แต่งแขนงแล้วก็ เริ่ม ทำการงดน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หาดูแขนงเพื่อจะมาเสียบยอดกันนะครับ ครับเพื่อน เราก็ มาถึงยอดที่เราต้นที่เราจะ หาแขนงไปเสียบนะครับ ต้นนี้ก็5ปีเหมือนกันครับ ให้ผลผลิตแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนปีนี้ก็ เริ่มแต่งแขนง บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่า จะมีแขนงที่ใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยว จะปีนขึ้นไปนะครับ สักครู่นะครับ ครับเพื่อนๆผมก็ปีนขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ แขนงที่เรา เหมาะที่จะนำไปเสียบนะครับเราควรดูตุ่มตายอดแล้วก็ความสมบูรณ์ของเขานะครับ อย่างใบนี้ก็ยอดนี้ก็ ใบก็ถือว่าแก่แล้ว แต่ว่ากิ่งแขนงเขา ออกมาในลักษณะที่เป็นกิ่งข้างนะครับ ก็คือดูที่ ใบเขานะครับแตกออกซ้ายขวาแบบนี้เป็นกิ่งข้าง ถ้าต้นพันธุ์เราไม่สมบูรณ์จริงๆ เวลานำไปเสียบเขาก็จะใช้เวลานานนิดนึงครับ กว่าเขาจะวนกลับมาเป็นกระโดง เราจะเลือกกิ่งที่เป็นกระโดง ไปเลยนะครับ แล้วก็ควรเลือกยอดที่ อวบๆหน่อยนะครับอันแบบผอมๆแบบนี้ผมไม่แนะนำครับอันนี้ถือว่าผอมมากแล้วก็เล็กมากนะครับเดี๋ยวเลือกต่อไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมจะลองนำยอดพันธุ์แบบ สองอย่างนะครับก็คือ ยอดอ่อนๆแบบนี้ที่ เราไม่นิยมนำไปเสียบยอดกัน ผมจะลอง นำไปเสียบดูนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ ยอดพันธุ์ที่ใบตัน นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือก ยอดพันธุ์ ข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ยอดพันธุ์เสร็จแล้วจะทำการนำไปเสียบยอดให้ดูนะครับ ครับผมก็ มีแถมเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนเล็ก ที่ยังไม่สามารถไว้ผลผลิตได้การไว้หญ้าครับเพื่อนๆก็สังเกตนะครับ ว่า หญ้าเราก็จะค่อนข้างรกหน่อยนึงนะครับ ทุเรียนเล็ก นี่ครับ ทุเรียนที่ พอจะ ไว้ผลผลิตได้บ้างนะครับ ก็ 5 ปีครับ ลำต้นก็ ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ แล้วแต่ก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ขนาด ของกิ่งก็ กำรอบครับ เดี๋ยวไปหายอดพันธุ์ ไว้เสียบข้างกันต่อนะครับอันนี้แวะมา เห็นมาต้นนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูสักนิดนึงนะครับ ครับผม เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับว่าด้านบนจะยังพอมีเหลือสักยอด2ยอดไหมครับ จะได้ ไปเสียบกันดู ก็ไม่มีครับ เพราะว่าแต่งแขนงไป ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็มีการขยับของตาดอกบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันมีการขยับ ของตาดอกหรือตายอด ถ้าหากว่าเรา กวาดโคนให้เตียนนะครับเพื่อนๆ ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้าให้หญ้าตายความชื้นก็จะได้ หมดเร็วไปสัก หน่อยนึงนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ทำโคนให้เตียนหรือให้สะอาดนะ โอกาสที่จะ เป็นตาดอกก็ช่วงนี้ก็น้อย นิดนึงครับก็ต้องรออีกสัก ระยะหนึ่งเพราะฝนก็มันก็ยังไม่หมดดีในช่วงนี้ อาจจะเป็นยอดออกมาซะมากกว่า เรามาดู จุดนี้จะมี ยังไม่เห็นเลยครับ ว่าจะ มีตาดอกออกมาเดี๋ยวดู กิ่งนี้ก็ยังเหมือนกันครับเดี๋ยวเราหายอดกันต่อครับ ยอดกระโดงก็ไม่มีละมีแต่ ยอดกิ่งข้าง ไม่เป็นไรครับใช้ยอดอ่อนก็ได้ เสียบสักต้นหนึ่งก็พอแล้วครับ ครับเพื่อน อุปกรณ์ที่เรา นำมาใช้หลังจากที่เรามา เก็บยอดพันธุ์ยอดแขนงนะครับหรือว่า ยอดข้าง ที่จะนำไปเสียบข้างหรือว่าเสียบยอด วันนี้ผมใช้ ขวดน้ำนะครับ เพราะว่าเราปิดฝาแล้วอากาศเขาก็จะ กักเก็บอากาศได้ดีครับกักเก็บความชื้นของ ยอดพันธุ์ได้ดีนะครับ ส่วนวิธีการเลือก ยอดพันธุ์นะครับเราควรเลือกจากต้นที่มีความสมบูรณ์ อย่างตัวนี้นะครับ ข้อแรกก็คือต้นพันธุ์สมบูรณ์การ ติดดอกหรือว่าการให้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจ เราถึงจะ นำยอดพันธุ์ต้นนั้นๆไปเสียบข้างต่อไปนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ที่ป่วย มีโรคเป็นอะไรแบบนี้เราก็ไม่ควรเลือกนะครับเพื่อนๆ การปลูกทุเรียนด้วย นำต้นพันธุ์ทุเรียนบ้านมาปลูกไว้ก่อนก็มีข้อดีหลายอย่างแบบนี้นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าอนาคต ของต้นนั้นๆก็จะเป็นเหมือนต้นแม่พันธุ์ที่เราเลือกแขนงหรือกิ่งข้างไปเสียบนะครับ ต่อไปผมก็จะไปเสียบ ยอดให้ดูนะครับ